ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะมื้อนี้พามาตามป้าหล่อนเนาะค่ะเพิ่นไปขอผีนามา894เนาะค่ะ89ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นหลักฐานเก่าเนาะค่ะเนาะ894เนาะค่ะ89ตรงๆนะคะ เป็นปู่มาเขียนใส่มือให้นะคะป่าเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของป้าหล่อนกันเลยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีป้าหล่อนหลายๆค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะโอ้ยอันเพิ่นคือมาเข้าฝันบอกคักแน่แต่ค่ะป้า
ค่ะ
เข้าอัน98เนาะค่ะ
เขา 9889อัน
989
เป็นโตกลับเนาะ
ตกกลับ
ค่ะแต่ว่าแอดมินก็ได้เขียนให้ท่านผู้ชมอยู่ค่ะ4684เป็น984
เออ
เลขป้าบ่หลายหางเนาะ
บ่หางเท่านี้ล่ะเออ
อ๋อ
อันฝันว่าจังไดก็ค่ะคลิปอยู่ค่ะ
วันมาไปอัน สิไปเก็บเพชร เพิ่นก็เลยว่าไปฮอดละเพิ่นว่าเมื่อสาเพิ่นว่าเพิ่นเขียนใส่มือให้นะ
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้8อัน64แล้วลบเมื่อสาเพิ่นว่าให้พากันกลับเมื่อสาสิให้รถคันหนึงเพิ่นว่าหั่นติ
โอ้ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยให้รถมาคันหนึงมอเตอร์ไซค์ขี่บ่เป็นปะยายก็ขี่เป็น
ค่ะ
แล้วมาจอดแต่เบิ่งท้ายมันก็อัน86นะ ท้ายนั่น 86 486ท้ายมันนั่นเออ
อ๋อ
โอ้
โอ้ยว่ามันเพิ่นเข้ากันกับเลขรถ ไม่ฝัน นะ
ค่ะ
เข้ากันกับเลขรถสมบ่มันสิแม่นสมบ่บ่ตื่นขึ้นอีหลีตื่นขึ้นมาอีหลี เลขท้ายรถเจ้าของก็อัน4อัน64หั่นติ
อืมค่ะ
อืมครับ
เออว่านี่ล่ะยายฝัน
ครับ
อู้แล้วคือเขียนให้คักแน่แท้เนาะป้าเนาะ
เออแม่นอยู่เขียนใส่มือเขียนใส่มือนั่นเขียน8
ค่ะ
6 4ให้ลบเมื่อเด้อเพิ่นว่าให้กลับเมื่อสาเพิ่นว่าจังสี่อย่าสิมาต่อกลับเมื่อสาเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ
หรือเพิ่นให้กลับเลขหกกับเลขเก้าบ่จักเนาะ
เอาเฮาก็บ่เข้าใจที่เนาะเออ
<laughs> ค่ะ แต่ว่าแอดมินก็กลับไว้ให้อยู่ค่ะ
เออ บ่
แม่นจ้ะ
เออ เพิ่นว่าให้กลับเมื่อสาอย่ามาเถาะสิให้รถคันหนึงเพิ่นว่า
โอ้ยบอกตรง
ให้รถก็ยายขี่บ่เป็นยายก็ขี่มาแล้วรถมันมาฮอดเฮียนมาจอด จอดรถลงแล้วเบิ่งท้ายรถมันค่ะว่า อัน684นี่ล่ะเออ486เออมันเป็นเลขกลับกันติ
ๆค่ะ เป็นเลขกลับกัน แต่ว่าเลขเพิ่นให้มาบ่หลายตัวเนาะ
เท่านี้ล่ะเท่านี้ล่ะเพิ่นให้มาเออ
ค่ะ ก็คันแม่นเลขเข้าจั่งซี้ป้า ปกติป้าคันซื้อถูกป้าสิไปเลี้ยงเพิ่นจั่งซี้บ่ค่ะ
เลี้ยงอยู่ไปเลี้ยงเพิ่นคันเพิ่นให้ถือก็สิไปเลี้ยงเพิ่นเหล้าให้ไก่โต
อ๋อ ค่ะ ก็แบบไก่เอาไก่ไปตัวหนึ่ง
ป้าก็สิเฮ็ดไปเลี้ยงเพิ่น ไก่ก็เป็นโตแล้วเราก็ให้นึงเดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดทำพิธีติ
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าอันงวดนี้ป้าบ่ได้ซื้อแม่นบ่ค่ะ
อันป้าก็บ่ได้ซื้อเพราะว่าส่วนมากนี่ป้าก็บ่ค่อยซื้อดอก
ค่ะ
แต่ว่าอันเพื่อนบ้านเพิ่นก็ว่าอยู่เลขมันก็ใกล้กันอยู่เพิ่นว่าอย่าเพิ่งเด้อมันบ่ตรงโตปานใดเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าก็ใกล้อยู่เพิ่นว่ามีอยู่เขาอยู่เพิ่นว่าเพื่อนบ้านว่า อันให้ไปขอเพิ่นอีกสักก่อนจังรับเลี้ยงเพิ่นอีกจังรับเลี้ยงจังเลี้ยงเพิ่นว่าซั่น
ค่ะ
เพื่อนบ้านว่าอย่าเพิ่งเลี้ยงเพิ่นว่าวิรุ่นให้ไปขอใหม่อีกให้ฝันใหม่ไปขอใหม่เพิ่นว่า
ค่ะ จ้ะ
จังเลี้ยงเพิ่นว่าหมู่อยู่ใกล้กันนี่ละหมู่บ้านเดียวกันนี่ละว่า ซ้ำนี่ก็ถือว่าเพิ่นให้ถืออยู่กันผู้เอาเป็นเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันฝันนะ มันเป็นเด็กฝันเพิ่นว่าบัดนี้จังไปเอาใหม่จังอันนั้นใหม่จังเลี้ยงเพิ่นว่าซั่นหมู่ว่า
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ มาให้ถืออยู่สมัยแตะกี้หลายหลายปีมาเพิ่นก็ให้ถืออีหลีนั่นละ
ค่ะ
ถือล่างถือบนถือล่างถือบน
แต่ว่าช่วงนั้นคือ มีงวดหนึ่งบ่ได้ไปเลี้ยงเพิ่นแม่นบ่ค่ะเพิ่นก็เลย
แม่นบ่ได้ไปเลี้ยงแม่น
อ๋อเพิ่นก็เลย
<laughs> ถือแล้วบ่ได้ไปเลี้ยงติ
เพิ่นก็เลยบ่ให้เนาะป้า
เพิ่นก็บ่ให้ไปขอก็บ่ไหลติ
เพิ่นก็เพิ่งกลับมาให้หว่างบ่โดนนี้เนาะค่ะ
เพิ่นก็กำลังเริ่มมาเขาในฝันแน่หรือเขาเข้าไปหาเพิ่นก็เริ่มใหม่มาจังซี่นะ
ค่ะ
เริ่มแล้วล่ะมันจะบ่ต่ำจักมือบ่คักๆยายว่า
เราสิบ่ได้เลี้ยงไก่เพิ่นบ่ค่ะเนาะแนวนี้เนาะ
อืม
ว่าจังซั่นล่ะเว้าเพิ่นไว้อยู่ไปเว้าเพิ่นไว้อยู่มื้อสันวันดีสิมาเฮ็ดมาหยังให้ขออีกจักงวดแน่ให้แม่นแน่ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันก็บ่ทันคักปานใดว่ามันบ่ทันคัก
เทิงป้าก็บ่ได้ซื้อนำเนาะป้าก็บ่
อืม
เธอก็บ่ซื้อน
มีงบ
อืมครับ
ำบ่มีงบ
ค่ะ
<laughs> บ่มีเงินก็เลยบ่ซื้อ
ครับอืม
มีแต่เพื่อนบ้านเพิ่นซื้อ
ครับ
เพิ่นก็ว่าโอ้ยเพิ่นว่ากลับไปกลับมาเอาถืออยู่เพิ่นว่าผู้เพิ่นเฮ็ดเป็น
ค่ะ
ครับอืมเมื่อก่อนนี่
เพิ่นเลยว่าให้ไปขอใหม่ให้ฝันใหม่ซะก่อนเข้าฝันก็ดีไปขออะไรเป็นโตก็ดีจังเลี้ยงเพิ่นเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมครับเมื่อก่อนนี่เพื่อนเคยมาให้จนถูกทุกงวดเลยใช่ไหมครับป้า
โอ้ยถือให้ล่างบนล่างบนถือหลายอีดีล่ะแต่หลายปีละเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่ตอนป้าอายุยนี่ป้าก็อายุ63ตั้งแต่ป้าอายุ54นี่ล่ะ
โอ
โอ้้ยมาถือดู ถือเบิดปีอรดปีนั้น
อ๋อครับ
ไทบ้านไทเมืองก็ถือนำสนั่นแหละปีนั้น ว่าแต่ว่าเด็กหูจักว่าเอามาแต่ไสโอ้ยเขาเจ้าก็ซื้อกันบ่อันนะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ถืออีหลีถือล่างถือบนถือล่างถือบนพุ่นละแต่ไม้ตะกี้นั่น
ครับ
ค่ะ
ก็ปีประมาณ54 53นี่แหละอายุป้าได้ประมาณนั้นน่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์
ถือรู้อีหลี
ค่ะ
แมน
เกิดเหตุการณ์ที่ว่าถูกแล้วมีงวดหนึ่งบ่ได้ไปเลี้ยงเพิ่นเนาะ
แมน
เพิ่นก็เลยพักไปโดนเติบเนาะค่ะป้า
ก็พักไปโดนเติบแล้วไปขอกับบ่ได้ไปขอกับโดนผีหลอกจังซี่นะเฮ็ดหลอกมาจังซี่นะเลยแล่นหนีจังซี่นะเพิ่นเฮ็ดปาฏิหาริย์ให้เห็นจังซี่นะ
อ๋อ ค่ะ จ้ะ อืม แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ตั้งแต่สัมภาษณ์ป้ามานี่รู้สึกว่าสิแม่นขึ้นคือเก่าเลยเด้ค่ะป้า
พยายามคือจังคือสีอันนั้นขึ้นแน่นะ
จ้ะหรือเพิ่นอยากได้ไก่บ่จักเนาะ
ก็ละ มี ถืออยู่ก็คือจังตอน90ป้าก็บ่ซื้อ09มันออก09มาซั่นน่ะ
อืม ค่ะ
เว้นมาวิกรุ่นวิกที่1วิกที่2มาก็ออก0 90ตัวเดียวอีกจังซี่
ค่ะ
มันเป็นจังซั่นน่ะ
อืมจ้ะ
คือตอนได้80มันก็ออก81นั่นน่ะ
เพราะว่า
วันนี้ได้32มันก็ออก31นั่นน่ะ
ค่ะ ว่าหรือเพิ่นอยากได้ไก่จักโตบ่จักเนาะป้าเนาะ
มันเป็นจังซี่มันเป็น แม่น
ต้องเลี้ยงเพิ่น
นี่เพิ่นสิอันนั้นอยู่กับบ่จักจังว่าคันเพิ่นอยากอีหลีก็ให้บอกให้มันตรงๆมาจักคักจักเทื่อแหน่ป่ะ
ค่ะ
ให้เลี้ยงสิให้กินให้อิ่มให้ม่วนให้ซื่นพุ่นละป้าว่า
ค่ะ
สิขอเพิ่นเบิ่งคักๆอีกอยู่ หรือมันเป็นเกี่ยวพันกับ ดวงของป้าบ่ดีบ่ป้าว่า
อาจจะเป็นไปก็ได้เนาะป้าเพราะว่า
แม่นเพราะว่าก็อยู่กับดวงอยู่
บางทีดวงเราก็ตก ค่ะ
นี่ละ
บัดนี้อั่นป้าบ่ทันฝันแม่นบ่ค่ะ
บ่ บ่ทันฝัน
อ๋อ
ก็ อีกจักวางก่อน
ค่ะ
จังสิเบิ่งสิหาสิเฮ็ดเบิ่งอยู่ ไปขอเพิ่นเบิ่งอยู่
สิเป็น อ๋อสิไปขอเพิ่นอีกแม่นบ่ค่ะ
แม่นสิไปอยู่ เนาะ
ค่ะแต่ว่าก็
บ่ทราบเพิ่นให้
คันแม่นได้มาแล้วก็โทรหาแอดมินแหน่เด้อจ้ะ <chuckles> โทรหาน้องแหน่เด้อจ้ะ
จ้าบ่เทียมเพิ่นให้บ่เทียมมันแม่นเนาะสู่ไปนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ แม่นจ้ะ
เลี้ยงดวงไปนี่ล่ะถ้ามันแม่นเด้อย่าสูบว่ามี
รู้สึกว่าหลังๆมานี่เริ่มสิแม่นขึ้นคือเก่าแล้วเนาะค่ะป้า
เทียมันต่ำ แม่นโอ้อันคันสิเว้าถึง ป้าก็ว่ามันก็เกี่ยวกับดวงป้าบ่ดีนำนี่ล่ะที่ป้าซื้อนั่นป้าก็บ่บอกไผคันคือ
ค่ะ
หมวด90ป้าก็บ่บอกไผ ป้าก็ไปซื้อนำเขาซื้อ90ตัวเดียวแม่เด็กเขาว่า คือบ่กลับยาย
อืม
ป้าว่าอุ้ยมันออกตัวเดียวนี่ล่ะมันก็ออกตัวเดียวนี่ล่ะเขาว่า
ค่ะ
ผู้แม่เด็กเขาก็กลับเอาเขาก็เลย100เนาะ
อืม ค่ะก็ให้ฝากต้อน
มันเป็นจังซั่นล่ะมันเป็นจังซั่นมันสิเกี่ยวกับดวงป้าอยู่
ค่ะ ฝากต้อนท่านผู้ชมก็ได้เนาะ ป้าอาจจะมาแบบทางบอกเขาจั่งซี้นะป้า
จ้า แม่น
ดวงเราอาจจะบ่ถูกซื้อบ่ถูกจั่งซี้
บอกเอา ป้าก็เดาไปบอกเอานี่ละป้าก็บ่ค่อยซื้อดอก
ค่ะ จ้ะแต่ว่าบอกเขาแม่น
เพราะว่างบน้อย แม่น ก็สิแม่นเติบถ้าคันคือ80เผื่อว่า81มันพอออกใส่ห้องสันนาหน่อย
จ้ะ
คือ90มันพอออก09นั่นน่ะ
อ๋อ
เอาก็เป็นตะขั้นแขว คืองวดบางหันก็ว่า32มันพอออก31นั่นน่ะ
ค่ะ
เออ อันงวด60น่ะตรงๆเนี่ยบาทนี่บ่เอา60ที่ผ่านมาน่ะ
อืมครับ
อืมคัน
เออตัวนั้นบ่เอาออกถือกี่ดีตัวนั้น0 60ตัวเดียวเลยน่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
โอ้ยป้าที่ได้หลายยังว่านั่นน่ะกระเทียมมันแม่นนั่น
จ้ะ
เออ
แต่ว่าอัน
แต่รู้สึกว่าแม่นอยู่น่ะ
ค่ะ
เออ
คันงวดใดป้าบ่ได้ซื้อนำนี่เหมือนมันสิมาตรงๆเนาะ
โอ้ยแม่นยางมัน <laughs> เออป้าทำเสืออยู่นั่นแม่นยางมัน60 60ตัวเดียวพ่อใหญ่ไปซื้อเนี่ยนะแล้วก็ว่าบ่แล้วว่า
อืม ค่ะ
เอาไปเอามาก็นอนดินไปดินมาหอดเวลาดิบอกก็ว่า60มาสั่นโอ้ยห้องใส่กัน
<laughs>
<laughs> เออ
ตรงๆพร้อมไหม
แม่น งวดนี้ก็คือกันเขาก็บอกคือกัน03นั่นตัวเดียวเขาว่าป้ายังบ่ซื้อบาดนี้
<laughs> ค่ะ
มันเป็นน้ำโศกป้าหน้าป้าคิดว่า เออซ้ำนี่ละป้าก็ว่าป้าสิไปเบิ่งอีกอยู่ดอกไปขอเพิ่นอีกอยู่ไปนั่งเบิ่งอีกอยู่
ค่ะ
เออเมื่อสันวันดีป้าสิล่องไปอยู่ถ้าเพิ่นมาเข้าฝันอีกหรือเพิ่นให้มาเป็นโต ก็สิบอกดอก
ค่ะ
สิส่งข่าวอยู่
จ้ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณป้าหล่อนได้หลายเด้อค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆเออค่ะ
ขอบคุณค่ะ แค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวจังใดป้าหล่อนเฮ็ดพิธีหรือว่าฝันสิฟ้าวมาต่องวดให้ทันทีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าหล่อนเพิ่นก็บ่ได้หยิบจับไว้เนาะค่ะเพิ่นก็บ่ทันได้มีทุนไปซื้อไก่ไปเลี้ยงเพิ่นเนาะค่ะเนาะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ